ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Lightroom Mobile สำหรับการแต่งภาพแบบ Dark Green นะครับ ที่ผมคุมโทนที่ใช้ในรูปของผมเองนะครับ วันนี้ทำเสร็จแล้วก็แจกไฟล์ DNG เอาไปใช้กับมือถือของท่านได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราโหลดมานะครับ อยู่ในเครื่องนะ นี้นะครับ พออยู่ในเครื่องเสร็จแล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ไปที่ ตัว Lightroom นะครับ เราเพิ่มไป Lightroom แล้วมันก็จะเข้ามาในตัว Lightroom นี้ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะมี สีที่เราปรับตั้งไปแล้ว เสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ค่าที่ตั้งไว้นะครับ เลือกได้เลยว่าเราอยากใช้สีตัวไหนเป็น preset ตัวไหนนะครับ มี Light Green Dark Green นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ถ้าเกิดเราอยากปรับตั้งใช้เองนะ ปรับตั้งใช้เองแล้วก็ คลิกที่ตัว Lightroom เสร็จแล้วไปที่ Reset เซตการปรับตั้งค่าทั้งหมด มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ไปที่ แสง เสร็จแล้วปรับแสง ตามใจชอบนะครับ contrast highlight ลดลงหน่อย เงาลดลงเพราะว่าเราจะทำเป็นโทน dark ๆหน่อยๆเนาะ เสร็จแล้วไปที่สีนะครับ สีตัวนี้ ตามใจชอบเลยนะครับ ไปทาง เขียวนิดๆนะครับไม่เขียวๆหน่อยๆเนาะ เสร็จแล้วไปที่ Mix นะครับ Channel นี้ Channel สีเขียวนะครับ เป็น Channel สีเขียวแล้วก็มาปรับ Channel สีเขียวกัน ความอิ่มของสีลดลงเยอะๆเลย ความสว่างของสีเขียวก็ลดลง นะครับ มีส่วนของสีเหลืองอยู่ แล้วก็คลิกที่ ส่วนของสีเหลือง แล้วก็ความอิ่มของสีเหลืองลดลง ความสว่างของสีเหลืองก็ลดลงนะครับ เห็นไหมมันก็จะ dark dark แล้ว แล้วก็ส่วนของสีฟ้าหน่อยๆ มันก็จะมีติดมาบ้างนะครับ ลดลง เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้โทน dark แล้วนะครับ เสร็จสิ้น จากนั้นเราก็ จะบันทึกมันไว้นะ ไปที่ Preset ตั้งค่า โอเค เรียบร้อยแล้วก็ เสร็จ นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำ ไปใช้ได้เลยนะครับแต่แล้วถ้าเกิด เราลงรูปนี้ไว้ในเครื่องเราแล้ว เราจะไปใช้กับรูปอื่นนะ แล้วก็คลิกรูปนี้ขึ้นมาลองโหลดนิดนึง เสร็จแล้วคลิกที่ค่าที่ตั้งไว้นะครับ ก็จะมีค่าของที่เราเซฟไว้นะครับ คลิกใช้ได้เลย โอเคนะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสั้นๆสำหรับวันนี้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดมันมืดไปเราก็ปรับค่าความสว่างของสีได้นะ นี้นะครับมันมืดไปหน่อยเรากดเครื่องหมายถูกก่อน เสร็จแล้วไปที่แสงตามใจชอบเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราจะนำไปใช้ เราก็คลิกที่เครื่องแชร์ แล้วก็บันทึกในอุปกรณ์นะครับ มันก็จะ Export เป็น JPEG ให้นะ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ